มหัศจรรย์ไพ่รัตนะ ราศีต่อไปราศีมังกร ไพ่ใบแรกที่จับได้ยี่กอหงใบที่สองพระแก้วมรกต ใบ ที่สามพระเทวทัตก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีมังกรสักครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมครับเป็นไงกันบ้างครับ ปีใหม่นี้ปีใหม่อันเป็นปีแห่งความอภิมหามงคลนะครับชาวมังกรครับก่อนที่เราจะเข้าถึงการทำนายทายทักนะครับคุณผู้ชมครับผมมีโอกาสได้เดินทางไปภูเขาทองนะครับวัดสะเกษนะครับไปห่มผ้าแล้วก็ไปทำบุญที่ภูเขาทองนะครับในปีใหม่นี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้ชาวราศีมังกรทุกท่านเนี่ยคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังกันทุกท่านนะครับแล้วใครที่มีสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงนะครับก็ขอให้หายจากอาการป่วยและมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านเลยครับคุณผู้ชมครับไพ่ใบแรกครับคุณผู้ชมยี่ก่อหง ครั้งนี้คุณผู้ชมมีโอกาสนะฮะ ไปสักการะบูชาศาลเจ้าไต่ฮงกงสักครั้งหนึ่งครับปีใหม่นี้จะได้เป็นปีแห่งโชคแห่งลาภคิดสิ่งใดจะได้สมปรารถนาแล้วอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับผมฝากนิดนึงครั้งนี้ถ้าใครมีโอกาสไปศาลเจ้าไต่ฮงกงหรือมูลนิธิปอเต็กตึงหรือมูลนิธิไหนก็ได้นะครับคุณผู้ชมทำบุญนะฮะเกี่ยวกับศพสักนิดหนึ่งไม่ว่าจะเป็นผ้าห่อศพน้ำมันเผาศพตามวัดวาอารามต่างๆก็ได้นะครับหรือร่วมบริจาคซื้อห้องเย็นนะครับนะฮะแล้วก็ วัดไหนนะฮะเมรุชำรุดอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมก็โอนตังทำบุญซะหน่อยอย่าลืมอุทิศบุญอุทิศกุศลนะครับให้แก่ญาติผู้ล่วงลับและเจ้ากรรมนายเวรเทวดาประจำตนนะครับคุณผู้ชมตรงนี้สำคัญจริงๆกับชาวราศีมังกรและเมื่อไพ่ยี่กอฮงเกิดขึ้นกับชาวมังกรแล้วใครเดินทางนะครับพร้อมที่จะเดินทางมาที่กรุงเทพมหานครเนี่ยไปศาลเจ้าไต่ฮงกงครั้งนี้ไปไหว้องค์ยี่กอฮงให้ได้นะครับคุณผู้ชมไปให้ได้นะครับนี่ถือว่าเป็นกิมมิคสำคัญของชาวราศีมังกรเลยจะได้มีโชคมีลาภแต่พอท่านไปถึงศาลเจ้าไต่ฮงกงเนี่ยทำบุญผ้าห่อศพสักนิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับทำบุญผ้าห่อศพนะครับเอาเป็นกำลังนะครับทำสัก7ผืน5ผืนหรือ3ผืนแต่ถ้าใครไม่มีสตุ้งสตังเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมครับไม่ต้องทำสวดมนต์เจริญภาวนาอยู่กับบ้านนะครับ แล้วก็นั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจทำทานบ้างเล็กน้อยครับทำทานเพื่อละจากความตนีที่วัดใกล้บ้านของท่านก็ได้ถ้าไม่สะดวกเดินทางจริงๆและไพ่ใบที่2ครับคุณผู้ชมครับไพ่พระแก้วมรกตครั้งนี้คุณผู้ชมฟังให้ดีนะฮะ ฟังให้ดีนะครับคุณผู้ชมครับใครเอาต่างจังหวัดก่อน ใครอยู่จังหวัดไหนนะฮะคุณผู้ชมครั้งนี้สักการะบูชาพระใหญ่ๆประจำจังหวัดของท่านให้ได้ปีใหม่นี้แล้วความเป็นสิริมงคลต่างๆนะครับจะได้เกิดขึ้นกับคุณผู้ชมคิดสิ่งใดเหมือนที่ผมบอกแหละครับมันจะได้สมปรารถนาแต่ถ้าใครมีโอกาสนะครับชาวมังกรครับเดินทางสักการะบูชาพระแก้วมรกตสักครั้งหนึ่งใครเดินทางไม่เกิน2ชั่วโมงนะคุณผู้ชมไปให้ได้นะแล้วครั้งนี้ครับถือว่าเป็นโอกาสสำคัญเลยนอกจากสักการะบูชาองค์พระแก้วมรกตแล้วข้างหน้านะครับตอนนี้ในส่วนงานเนี่ยนะฮะ ในหน่วยงานเนี่ยหน่วยงานราชการเนี่ยท่านได้ จัดพระเขี้ยวแก้วนะครับให้พี่น้องปวงชนชาวไทยได้สักการะกันคุณผู้ชมไปรับศีลรับพรนะครับไปขอพลังอันเป็นมงคลที่นั่นนะครับขอความสิริมงคลนะครับให้เกิดขึ้นนะครับกับคุณผู้ชมตลอดทั้งปีนี้เลยกลับมาที่วัดพระแก้วสักครั้งหนึ่งคุณผู้ชมจะเห็นน้ำมนต์อยู่ตรงหน้าพระแก้วมรกตใช่ไหมครับคุณผู้ชมฟังผมให้ดีนะครับครั้งนี้พอสักการะบูชาหยอดตู้นะฮะ ทำบุญนะฮะที่วัดพระแก้วนะครับถ้าจะให้ดีชาวมังกรฟังนะครับเพราะว่าเดือนมกราแล้วเหมือนปีเกิดของท่านบางท่านนะฮะอยู่ในลาบระหว่างนี้คุณผู้ชมนะฮะทำบุญนะฮะเท่าอายุสักครั้งครับคุณผู้ชมและส่งดวงจิตดวงนี้ไปให้แก่พ่อแม่นะครับปู่ย่าตายายเรานะครับพี่ป้าน้าอาที่ล้มหายตายจากอย่างน้อยได้ทำบุญกับพระสำคัญนะครับประจำชาติของเรานะครับประจำประเทศของเราเนี่ยและความมงคลเนี่ย108ประการก็จะเกิดขึ้นกับคุณผู้ชมอย่าลืมปะพรมน้ำมนต์เสริมความเป็นสิริมงคลให้แก่ชาวมังกรครับคุณผู้ชมครับห้ามพลาดเป็นอันขาดย้ำอีกครั้งใครอยู่พิษณุโลกนะครับอยู่ต่างจังหวัดไหว้พระใหญ่ๆอยู่พิษณุโลกสักการะบูชานะครับพระพุทธชินราชสักครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมครับอยู่ แปดริ้วนะครับก็หลวงพ่อโสธรนะครับเส้นทางราชบุรีแม่กลองอัมพวานะฮะหลวงพ่อวัดบ้านแหลมแล้วเส้นทางนู้นนะครับทางนครปฐมนะฮะทางเส้นนู้นนะฮะคุณผู้ชมสักการะบูชานะครับ พระร่วงโรจนฤทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชาวราศีมังกรปีใหม่มีหนึ่งครั้งไหว้พระใหญ่ๆจับมือนะครับคุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาและลูกๆเข้าวัดสักครั้งหนึ่งครับเวลาเราติดขัดอะไรนะครับคุณผู้ชมบุญบารมีตรงนี้จะได้ส่งเสริมให้ชาวมังกรนะครับลุล่วงนะครับและไปถึงเป้าหมายได้อย่างแน่นอนครับใบสุดท้ายไพ่ใบนี้ไม่ค่อย work แต่ สิ่งสำคัญที่สุดนะฮะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นไพ่ใบแรกเป็นยี่กอหงหรือองค์พระแก้วมรกตและไพ่ใบสุดท้ายเป็นพระเทวทัตชาวมังกรครับคุณผู้ชมลองสังเกตให้ดีนะฮะ หลายครั้งที่ผมดูดวงกับชาวมังกรเวลาเขาจะมีโชคเขาจะมีลาภนะฮะหรือเขาจะชีวิตจะเริ่มดีขึ้นเนี่ยมักจะมีความทุกข์เข้ามาสู่ชาวราศีมังกรก่อนอันดับแรกหรือในภาษาดวงเขาเรียกกันว่าทุกขลาภ แล้วครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันเมื่อเราดูไพ่รัตนะแล้วอย่างน้อยได้เป็นเส้นทางชีวิตนะฮะให้กับคุณผู้ชมจะได้รู้ว่าเราควรระมัดระวังอะไร อันดับแรกเลยคุณผู้ชมที่ผมอยากจะบอกเรื่องคำพูดบางทีชาวมังกรเป็นคนที่พูดตรงๆนะครับฉะนั้นคำพูดที่ออกไปเนี่ยบางทีมันอาจจะทิ่มแทงคนที่เขาฟัง นะฮะหรือว่าเขาได้ยินจากคำพูดของชาวราศีมังกรนั้นเขาอาจจะเสียใจหรือเขาอาจจะอาฆาตเราก็ได้นะครับฉะนั้นชาวมังกรนะฮะปิดวาจาสัก 50% ปกติเราเป็นคนคุยเก่งอยู่แล้วนึกออกไหมฮะเราเป็นคนมนุษยสัมพันธ์ดีอยู่แล้วแต่ครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมบางทีคำพูดมันทิ่มแทงเรา ต้องระวังให้ดีนะฮะและไอ้คำพูดเนี่ยมันเป็นนายเราเราจะพูดให้เขาดีก็ได้พูดให้เขารู้สึกแย่ก็ได้ฉะนั้นการถนอมน้ำใจนะครับของชาวราศีมังกรปีใหม่แล้วเราพูดจาแต่สิ่งดีๆดีกว่านะครับเรื่องอะไรร้ายๆจะได้ไม่ต้องเกิดขึ้นและอีกอย่างหนึ่งนะครับชาวมังกรครับ ผมอยากจะบอกชาวมังกรว่าชาวมังกรเนี่ยเวลาเขารักใครเนี่ยเขารักจริงนะฮะคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องสามีภรรยาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับคุณผู้ชมครับฉะนั้นส่วนเนี้ยสำคัญจริงๆกับชาวมังกรฉะนั้นผมย้ำ3รอบแล้วเนี่ยว่าเรื่องคำพูดอ่ะไม่ได้นะ ห้ามเลยนะแล้วในส่วนที่2ครับชาวมังกรครับอาจจะมีข่าวร้ายในระหว่างนี้ข่าวร้ายในที่นี้เราอาจจะสูญเสียญาติผู้ใหญ่เรานะครับถือว่าชาวมังกรหลายๆท่านเนี่ยที่ผมดูดวงที่บ้านเนี่ยโหเขาไปงานศพกันทุกคนเลยนะคุณผู้ชมเชื่อไหมคนมาดูดวงที่บ้านผมนะวันนั้น3คนแปลกมากเป็นชาวมังกรหมดเลยแล้วตอนเช้าเขาบอกว่าเดี๋ยวเย็นเนี่ยเสร็จจากอาจารย์ก็จะไปงานศพอีก เสร็จจากอาจารย์เนี่ยก็จะไปงานศพอีก คุณผู้ชมเชื่อไหมวันนั้นวันเดียวนะเขาก็ไม่ได้เป็นญาติกันนะอยู่คนละที่คนละทางเลยทุกคนต่าง ไปงานศพญาติใกล้ชิดฉะนั้นก็ ต้อง ดูแลตัวเองให้ดีหน่อยนะคุณผู้ชมนะแล้วก็ไปทำบุญนะครับให้แก่ผู้วายชนนะครับหรือญาติสนิทมิตรสหายของเราไปทำบุญอุทิศบุญอุทิศส่วนกุศลตรงเนี้ยให้กับเขาสักหน่อย ตรงนี้แหละครับคือหัวใจสำคัญของชาวมังกรนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นไพ่ใบแรกจะเป็นยี่กอฮงเป็นพระแก้วมรกตนะครับซึ่งเป็นไพ่ที่ดีเป็นไพ่ที่โชคลาภทั้งนั้นแล้วใบสุดท้ายเป็นพระเทวทัตชีวิตคนเรามันจะอย่างนี้แหละครับคุณผู้ชมไม่ต้องไปคิดมากไม่ใช่ว่าเห็นไพ่เทวทัตแล้วฉันไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้แต่อย่างนี้ครับคุณผู้ชมอย่างน้อยมีไพ่รัตนะคอยบอกเส้นทางชีวิตให้กับคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมได้รู้เท่าทันว่าจงระวังคนข้างหลังเอาไว้ให้ดี นึกออกไหมฮะฉะนั้นเวลาเราจะทำอะไรเราจะพูดอะไรต้องใช้สติพิจารณาให้มากแล้วเรื่องที่2นะครับเกี่ยวกับ อาจจะมีการสูญเสียญาติสนิทมิตรสหายนะครับคุณผู้ชมแล้วถ้าใครฟังคลิปผมอยู่แล้วก็ไปงานศพนะครับของญาติพี่น้องอยู่ผมก็ขออนุโมทนาบุญตรงนี้ด้วยนะฮะถ้าท่านไปทำงานศพนี้ขอให้ไปอยู่ในภพภูมิที่ดีนะครับคุณผู้ชมเอาละคุณผู้ชมเรามาดูไพ่แห่งการทำบุญครับชาวมังกรครับไพ่ใบแรกครับตีระฆัง ใบที่2ทำความสะอาดหิ้งพระ ใบที่3สวดมนต์โอ้โห แม่โว้ยคุณผู้ชมไพ่ใบแรกตีระฆังคุณผู้ชมสังเกตไหมฮะว่าเวลาเราจะไปทำบุญเนี่ยเขาก็จะมีฆ้องมีระฆังมีอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมครั้งนี้พอทำบุญเสร็จนะครับก่อนกลับจากบ้านตีฆ้องตีระฆังตีกลองสักหน่อยประกาศให้เขารู้ไปเลยว่าทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดินว่าวันนี้ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้ได้มาทำบุญที่แห่งนี้ขอให้ผลบุญตรงนี้โปรดจงช่วยส่งเสริมดวงชะตาให้ข้าพเจ้าประสบความสำเร็จร่ำรวยและสุขภาพร่างกายแข็งแรงคุณผู้ชมชาวมังกรผมบอกนี่กิมมิกเลยนะตีสัก9ครั้งเวลาเดินไปข้างหน้าจะได้ก้าวหน้ามีความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นกับชาวมังกรไพ่ใบที่2ทำความสะอาดหิ้งพระโอ้โหคุณผู้ชมเอ้ยแล้วแปลกนะชาวมังกรนะถ้าจำไม่ผิดนะปีที่แล้วก็ทำความสะอาดนะครั้งนี้นะคุณผู้ชมนะครบรอบแล้วนะทำความสะอาดหิ้งพระหน่อยแต่หลายท่านมาดูดวงกับผมบอกอาจารย์อีชั้นเนี่ยนะทำทุกวันเลยคุณแม่สำเภาทองวันนั้นแกมาจากอุทัยธานีแกมาหาผมแกเอาปลาไอ้นี่มาฝากไอ้ปลาลมควันน่ะไอ้ปลาช่อนลมควันนะคุณแม่สำเภาทองท่านก็เอามาโอ้โหมาเป็นลังเลยบอกนี่นะอาจารย์นะ ฉันเนี่ยไม่เคยทำความสะอาดหิ้งพระเลยนะขาแข้งก็ไม่ค่อยดีเวลาจะขึ้นไปไหว้พระมันก็เมื่อยแต่พอฟังคลิปอาจารย์แล้วขึ้นไปนั่งสวดมนต์ไปอะไรมั่งอุ้ยคนสั่งปลาลมควันไอปลาช่อนลมควันที่อุทัยธานีเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยแล้วลูกสาวมันก็ทำช่องนะไอช่องไอเนี่ยไอพวกที่เราทำกันเนี่ยครับในโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแกทำความสะอาดหิ้งพระเนี่ยเวลาแกไปสวดมนต์แกทำทุกวันเลยนะ แกเช็ดทุกวันแกบอกแกจะมีผ้าอยู่ผืนหนึ่งแกก็นั่งเช็ดนั่งปัดไปแต่ถ้าชาวมังกรยังไม่เคยทำนะครับคุณผู้ชมครับฟังคลิปผมแล้ววันนี้ทำความสะอาดหิ้งพระเอาให้สะอาดที่สุดในชีวิตเลย ตั้งแต่ฉันเกิดมาเนี่ย ตั้งแต่เด็กจนอายุเท่านี้ ฉันยังไม่เคยทำความสะอาดหิ้งพระครั้งไหนจะสะอาดเท่านี้ คุณผู้ชมตั้งแต่พระเกศาของพระเลยนะฮะที่เป็นขดหอยในองค์พระปฏิมาประจำบ้านเราเนี่ย คุณผู้ชมเช็ดให้สะอาดเอาคัตเติ้ลบัดเนี่ยชุบน้ำสะอาดเช็ดแล้วก็เอาผ้าเนี่ยซับให้แห้งเลย ทุกเหลี่ยมทุกมุมใต้โต๊ะเอาให้หมด ทำให้สะอาดที่สุด ประตูมหาสมบัติมันถูกเปิดแล้วประตูโชคประตูลาภมันเกิดขึ้นกับคุณผู้ชมแล้วอย่าทิ้งโอกาสตรงนี้ไป ทำให้ได้จงตั้งใจทำ เมื่อเราเสร็จจากการทำความสะอาดครั้งนี้แล้วคุณผู้ชมยังไม่หมดแรงครั้งนี้ทำความสะอาดห้องสักหน่อยทำความสะอาดบ้านสักหน่อยชาวมังกรนี่ห้องพระนี่บางคนห้องพระท่านใหญ่นะครับผมรู้จักชาวมังกรหลายท่านเวลาผมไปดูฮวงจุ้ยเนี่ยโอ้โหพระนี่อลังการมากเลยนะคุณผู้ชมนะอาจจะ 2-3 วันถึงจะทำความสะอาดเสร็จไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมถือว่าค่อยๆทำไปทำด้วยหัวใจนะครับทำด้วยความรักอย่าทำด้วยความร้อนรุ่มทำด้วยความศรัทธาทำด้วยความเชื่อมั่นในองค์พระโคดมของเราในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราท่านได้มาโปรดเป็นคำสอนต่างๆเป็นเส้นทางแห่งการดำเนินชีวิตของเราบางครั้งมันอาจจะเจ็บปวดรวดร้าวเกิดจากการสูญเสียเกิดจากการล้มหายตายจากบางทีชีวิตมันยังไม่ประสบความสำเร็จก็ขอให้รวบรวมสติให้ดีแล้วหมั่นสวดมนต์เจริญภาวนาทำทานเพื่อละจากความตนีแล้วนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจเหล่าเพศภัยตรงนี้แหละครับมันจะได้ก้าวข้ามจากคุณผู้ชมไปได้อย่างง่ายดาย ไพ่ใบที่ 3 สวดมนต์เจริญภาวนา ครั้งนี้ชาวราศีมังกรหมั่นสวดมนต์สักนิดหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ เอาเป็นบทพระคาถาใดก็ได้เป็นจักรพรรดิก็ดีเป็นอิติปิโสก็ได้หรือคาถาฉิมพีคุณแม่บุญเรือนไม่ว่าจะเป็นคาถาใดก็ตามขอให้ชาวมังกรใช้กำลังวันตรงนี้สวดมนต์ตั้งแต่ฟังคลิปผมนี้นะครับให้ตลอดทั้งปีและความเป็นสิริมงคลต่างๆก็จะเกิดขึ้นกับคุณผู้ชม อานิสงส์แห่งการสวดมนต์หลายท่านไม่ถนัดที่จะนั่งสมาธิใช้การสวดมนต์ตรงนี้แหละครับใช้จิตของเราตรงนี้แหละครับตั้งมั่นให้ดีทำสมาธิให้ดีแต่ละบทแต่ละอักขระอย่าให้ตกหล่นชาวมังกรเป็นราศีที่สวดมนต์เร็วแล้วครั้งนี้คุณผู้ชมลองสวดช้าๆนะครับบางท่านบอกผมว่าอาจารย์อีฉันเนี่ยเปิดฟังนะเปิดฟังไปด้วยแล้วสวดตามไปด้วยเนี่ยได้ไหมได้เลยครับคุณผู้ชมทำเลยปีใหม่นี้แล้วนะครับคุณผู้ชมความเป็นมงคล108ประการจะได้เกิดขึ้นกับเราไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามเราจะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ก็ตามหรือสิ่งเก่าๆงานเก่าๆที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยใช้การสวดมนต์ตรงนี้แหละครับเป็นแรงผลักดันเป็นแรงขับเคลื่อนให้คุณผู้ชมบางทีใครพูดจาไม่ดีใส่เราเราก็ยิ้มแย้มแจ่มใสอย่าถือโทษอย่าเอาความอย่าเอาอาการโกรธตรงนี้เข้ามาในหัวใจให้มันขุ่นหมองกับตัวเราเองทำง่ายๆทำง่ายๆไพ่รัตนะบอกกับคุณผู้ชมแล้ว นึกออกไหมฮะคุณผู้ชมเหมือนที่ผมบอกแหละไม่ต้องมาดูดวงกับผม ทำตามคลิปที่ผมบอกแล้วไม่ต้องเสียเงินด้วยทำอยู่กับบ้านไม่ต้องไปปฏิบัติธรรมที่ไหนทำอยู่กับบ้านเราเนี่ยแหละฮะเพราะบางทีคุณพ่อคุณแม่เขาอยากไปตลาดอย่างเงี้ยเราไม่อยู่เงี้ยเราไปปฏิบัติธรรมแล้วใครจะไปขับรถให้แกบางทีท่านอยากจะไปเดินสำเพ็งอยากไปเดินพาหุรัดไปตัดผ้าร้านสยุมภูอยากจะซื้อสบู่ตรงห้างในติงเกลอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงอ่ะเขาไม่อยู่แล้วใครจะซื้อให้แกใช่ไหมครับฉะนั้นทำที่บ้านของเราเนี่ยแหละครับทำที่บ้านของเราพลังงานดีๆมันจะได้เกิดขึ้นในบ้านของเรา เหล่าเทพเทวาเขาชอบฟังเสียงสวดมนต์นะครับคุณผู้ชม หลายท่านบอกว่าอาจารย์อีชั้นนี่เปิดบทสวดทั้งวันเลยนะแต่เปิดเบาๆนะเดี๋ยวไปรบกวนข้างบ้านเขาตั้งแต่ฟังคลิปอาจารย์เนี่ย นึกออกไหมฮะแล้วเขาก็ฟังเสียงสวดมนต์ฟังเสียงอ่านพระไตรปิฎกแล้วเขาบอกโอ้บ้านมันเย็นมันร่มเย็นมันมีความสุขทุกสิ่งทุกอย่างลูกก็ไม่ดื้อสามีก็กลับบ้านตรงเวลา นี่แหละครับคุณผู้ชมคืออานิสงส์ ใช้ใจเราเนี่ยแหละครับอันละเอียดอ่อนอันบริสุทธิ์ตรงนี้บางทีปัญหามันหนักๆเรายิ้มรับมันอย่าไปซีเรียสเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็เช้าแล้ว ก่อนจากกันวันนี้ครับ ผมอยากให้ชาวราศีมังกรทุกท่านพิมพ์คำว่าราศีมังกร ให้ผมสักครั้งหนึ่งครับในขณะที่ผมสวดมนต์เจริญภาวนาและทำทานเพื่อละจากความตนีนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจผมขออุทิศบุญตรงนี้ให้เทวดาประจำตัวของชาวมังกรทุกท่านครับ